สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนทุกคนมากินใบกัญชากันค่ะ ซึ่งตอนนี้กลุ่มคนรักกัญชาเถียงกันร้อนแรงมากค่ะ บางคนมองว่าใบกัญชาก็แค่ขยะไร้ค่า กินแล้วก็ไม่ได้เคลิ้มได้ใจเหมือนกับดอกหรือว่าเมล็ด แต่บางคนก็มองว่ากัญชามีประโยชน์มากกว่าความมึนเมา จริงๆ แล้วเนี่ยใบกัญชามีสารอาหารมากมาย ในอดีตคนไทยเราก็กินใบกัญชาเป็นยาเป็นอาหาร แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ เป็นผงชูรสธรรมชาติ ซึ่งนี่แหละค่ะ จุดประสงค์ของเราวันนี้ เราจะมาดูกันว่ากัญชาใส่อาหารแล้วจะอร่อยกว่าเดิมแค่ไหนกันค่ะ แน่นอนนะคะว่าพาไปดูต้นกัญชาแล้วเนี่ยดูอย่างเดียวมันไม่ใกล้ชิดเนาะ
ครับ ต้องมาลอง
ใช่เพราะเราบอกไปแล้วว่าจริงๆเนี่ยกัญชามันมีประโยชน์มันมีการใช้งานหลายอย่างมากเป็นยาก็ได้ถูกไหมคะหรือบางคนก็เอาไว้เพื่อผ่อนคลายแต่จริงๆเนี่ยคนไทยกินมานานมากสมัยเด็กๆจะโมว่าคุณยายอ่ะจะชอบให้กินก๋วยเตี๋ยวที่ใส่ใบกัญชา
ใช่ ใช่ครับ พวกพวกก๋วยเตี๋ยวเนี่ยสมมติถ้าเกิดใส่ใบกัญชาเนี่ยจะเป็นเป็นอะไรที่อร่อยมาก
ผู้รู้ผู้รู้
เราเราก็เลยเชิญนะคะเราก็เลยเชิญผู้รู้เรามาด้วยทุกคนเขาจะได้มาชิมกันเพราะว่าเมนูนี้มันไม่ใช่แค่ก๋วยเตี๋ยวหรือว่า
เปิด
โอ้แต่มัน
ไก่บ้านที่ต้มกัญชามันเป็นเมนูที่แบบรวบรวมทั้งหมดจากสี่ภาคเลยก็จะมีอันนี้คือต้มไก่เนาะ
ไก่บ้าน
ต้มไก่บ้านอันนี้เป็น
ไก่บ้าน
ใบกัญชาชุบแป้งทอดกับน่าจะเป็นน้ำพริกหนุ่มเอ้ยน้ำพริกอ่องวะ
จะคล้ายๆกับผัดผักบุ้งกรอบ
ไม่ใช่เป็นเมนู
เออ
อ่าน่าจะอารมณ์
แต่เปลี่ยนมา
แล้วก็มีซอส
เป็นยำ
ใช่เป็นยำ
อันนี้เป็นบูดูจากภาคใต้
ข้าวยำ
ข้าวยำ
ข้าวยำบูดูจากภาคใต้
นี่สังเกตนะครับข้าวยำบูดูเนี่ยแต่ข้างๆตรงเนี้ยฮะก็จะเป็น
หอมเชียร์
อ่าเป็นใบกัญชา
ที่ซอยแล้วเป็นใบสดค่ะมีเมี่ยง
ที่ซอยแล้ว
เนี่ยอันนี้ก็กินกับใบสด
อืมแล้วก็มีสะเดาน้ำปลาหวาน
อืม โอ้โห
ข้างบนสีชมพูนี้อะไรนะน้องพีทพะโล้
นี้ พะโล้ครับใช่
พะโล้โบราณใส่ใบกัญชา
พะโล้โบราณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตักให้ดูเนื้อนะครับนี่พะโล้หมูดู
เออแล้วทำไมเขาบอกว่า ชักไม่แน่ใจละเขียวหวานไก่ใส่กัญชา
อ่า ลองดูฮะ
อันนี้ชื่อเมนูเขาน่ารักด้วยนะ
ใช่
เขียวหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยค่ะ
เขียวหวานเจี๊ยบ อืมเพราะปกปกติเราจะเห็นอ่าพวกโรตีเนี่ยก็จะกินกับเขียวหวานไก่ธรรมดา
ใช่ใช่อันนี้เขียวหวานไก่เจี๊ยบแล้วก็มีลาบหมูใส่ใบกัญชา กับอีกเมนูหนึ่งถ้าลาบหมูก็เหมือนอาหารอีสานอาหารเหนือเนาะ
ใช่
แต่ว่าใกล้ๆกันจะเป็นอาหารภาคใต้ใบเหลียงผัดไข่ใส่กัญชาจากใบเหลียงใช่ไหมอันนี้น่ารักมากอะทุกคนมันมีความน่ารักของใบกัญชาเห็นใบชัดเจนมากไข่เจียวกัญชากินเลยค่ะอ่ะเดี๋ยว
อืม โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวขอลอง
น้องพีตักข้าวยำผสมเลยไหม
ได้ครับ ขอลองชิมหน่อยครับ ต้องต้องโดนใบ
ต้องโดนใบด้วยสิคะ
เดี๋ยวนะ
มาก
ลากใบมาเลยนี่นี่นี่
ตื่นเต้นอะ ที่จริงมากินเพราะว่าเห็นใครๆก็พูดถึงแบบเมนูกัญชาเมนูกัญชาอืม
อืม
ทุกคนชิมไข่เจียวไปแล้วก็ชิมอันนี้
อุ้ย อย่างเด็ดเลยครับ เดี๋ยวลองชิมอันนี้
อันนี้เป็นต้มยำไก่บ้าน
อันนี้ค่ะ
นี่นะครับนี่ไม่ใช่ผักบุ้งกรอบนะครับ
นี่ เป็นใบกัญชาที่เขาทอดกรอบใช่ไหมชุบแป้ง
อืม
นี่เขาต้องกินกับซอสด้วย
กับซอสผมลองกินสด
เสียงกรอบมาก
อืม
ๆอร่อยกว่าผักบุ้งกรอบอีก
แต่อันเนี้ยมันจะมีความรู้สึกเหมือนฝาดๆนิดๆเนาะ
แต่ต้มไก่อร่อย
ออกขมๆนิด
ที่เนี่ยที่ร้านเขียวไข่กาคือขายเป็นเมนูกัญชาเยอะมากเป็นสิบอย่างนอกจากอาหารแล้ว อันนี้น้ำลำไยกัญชา หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบค่ะหวานเจี๊ยบ
ๆแล้วทำไมทำไมกัญชานี่เขาช่วยให้เจริญอาหารนะครับพี่แบบปรุงกับอะไรก็อร่อย
เออไม่รู้เหมือนกันแต่มันไม่ได้มีรสชาติแบบเขาเรียกนะไม่ได้รสชาติโดดขึ้นมานะทุกคนมันเป็นความละมุนที่
เออนั่นเลย มันเหมือนทำให้กลมกล่อมอย่างนี้ป่ะ
อธิบายไม่ถูกใช่
อืม
อย่างน้ำเนี้ยมันก็ยังมีรสชาติเป็นลำไยอยู่นะแต่มันจะมีแบบ ความแบบขมๆนิดๆแบบติดติดลิ้นหน่อยๆอ่ะที่เหมือนแบบเอออะไรไม่รู้ว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันจะอร่อย
อืม เดี๋ยวลอง
อ่าต้มไก่ค่ะ
กูตักให้เลย
โอ้ขอบคุณครับ
ปากเข้าปาก เป็น
อืมอร่อยอร่อย
ไม่แต่นี้จะเป็นเมนูเขาเรียกเมนูดั้งเดิมแล้วน้องปอที่
ใช่เพราะส่วนใหญ่เขาจะเอามาต้มไก่ก็คือจะได้ยินตั้งแต่เด็กๆว่าแบบต้มไก่ต้มไก่
ใช่
อ่าอ่าอ่า
ที่เราแซวๆกันว่าแบบเออเมนูกัญชาเนี่ยก็จะมีแต่ก๋วยเตี๋ยวกับต้มไก่อันนี้เป็น original ต้องลองทานเนาะ
แต่วันนี้แบบว่า ว้าวหลายเมนูมาก
คือที่เห็นเป็นแบบเล็กๆเป็นเส้นๆเนี่ยมันคือใบกัญชาแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนกับเขาจะต้มไปพร้อมกับตัวของไก่เลย
ใบกัญชาค่ะ
มันได้กลิ่นกัญชาจริงๆ
ขึ้นเลยอ่ะอุ้ยน้ำอร่อยมากนะพี่ท็อป
ใจมาก
ใช่แต่น้ำอร่อย
เดี๋ยวลองลองชิมงา
อร่อยขออีกทีขออีกที
อืมน้ำก็มีกลิ่นกัญชาคืออันเนี้ย
ใช่ครับ เด็ด
ชัดชัดเลยว่ามีกัญชาอันเนี้ยไม่แน่ใจเหมือนกินอะไรทอดเหมือนกินผักทอดกรอบเฉย
อืมอ่าดูนะครับ เดี๋ยวให้พี่กูดลองแบ่ง
ๆกินเองเลยไหม
ไปก่อนนี้ผมทานไม่ได้ครับ
มาครับ
อ่า
อันนี้ไม่ใช่ผักบุ้ง เอาสังเกตดูมีห้าแฉกเป็นกัญชาค่ะ แล้วบอกว่ากินได้คนละประมาณ ห้าถึงแปด ใบก็จะจะไม่เป็นอันตรายเออแต่ถ้ากินมากไปอาจจะแบบเริ่มแบบเบลอๆมึนๆอะไรแบบเนี้ย
อืม
เวลามาก็มาทานกันหลายๆคนจะได้แบบแบ่งๆแชร์ๆกันไป
ใช่ นี่สมมติถ้าเกิด
อันนี้คือมันความแบบใครมึนไม่มึนนี่มันอยู่ที่สุขภาพร่างกายหรือว่าแบบคนแพ้ไม่แพ้อะไรอย่างงี้ด้วยป่ะคะพี่กู๊ด
ใช่ๆเหมือนเขาบอกบางคนเออ
มีส่วนนะ
เหมือนบางคนก็แพ้ใช่ไหม
แสดงว่าที่เขากินกันแล้วแบบไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะเขาแพ้แต่เขาไม่รู้
อืมอืม
ใช่
อืม
แต่อันนี้ไม่ใช่ใบเหลียงนะฮะ
ใบกัญชา
กัญชาผัดไข่
เหลืองและใบกัญชา
มีทั้งเหลียงด้วยกัญชาด้วย
ทั้งเหลืองและ
อืม
ผสมกัน
กัญชาอยู่ด้วยกัน
รู้สึกไงถามก่อนเคยกินใบเหลียงผัดไข่แล้วมันจะขมๆนิดๆน่ะ
ใบเหลียงขมอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม อืม
ไม่ขมนะหรือเป็นเพราะใบเหลียงมัน
สด
ตรงตรงสดหรือเปล่าอาจจะเพราะสดไม่ขม
อืม
อืมขมละ
อืม
ขมปลายลิ้นนิดนึง
อืมใบใบเหลียงมันจะขม
ขมปลายลิ้นนิดนึง
อันเนี้ยน่าจะขม แต่ว่าพะโล้ที่กินเมื่อกี้มันหวาน แต่มันไม่ใช่พะโล้แบบที่ปัจจุบันที่ใส่พวกโป๊ยกั๊กพวกอะไรแบบนี้นะ อันนี้จะเหมือนแบบกลิ่นจะละมุนละมุนกว่า
ละมุนกว่า
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแฉกค่ะ
เจ็ดแฉก
มันมันจริงๆใบกัญชามันมีทั้งหมดกี่กี่แฉกครับ
ตอบยากเลย สายพันธุ์นะ
หรือแล้วแต่
อ๋อแล้วแต่สายพันธุ์
อย่างอันนี้มีห้าแล้วแต่ใบอย่างนี้ปะ
อืม แล้วแต่ใบ มาถึงตรงนี้อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าสรุปใบกัญชากินแล้วเนี่ยเคลิ้มจริงหรือว่าคิดกันไปเอง ทางวิทยาศาสตร์มีคำตอบค่ะ ถ้าเป็นใบสดกินแล้วจะไม่เมา เพราะว่าพันธุ์ที่เขาให้ปลูกในไทยเนี่ยจะมี ที เอช ซี สารมึนเมาในใบน้อยมากๆ แล้วที่สำคัญนะคะ ที เอช ซี เนี่ยจะต้องโดนความร้อนเป็นร้อยองศาก่อนจะทำให้เกิดความมึนเมา แต่นอกจากนี้ขั้นตอนของการปรุงเนี่ยก็จะเป็นตัวบอกด้วยนะคะ ว่าจะเคลิ้มมากเคลิ้มน้อยหรือว่าไม่เคลิ้มเลยค่ะ อย่างเช่น ยิ่งโดนความร้อนนานก็ยิ่งมีสารมึนเมาเพิ่ม หรือยิ่งใส่ไขมันไปในอาหาร ก็ยิ่งทำให้สารมึนเมาดูดซึมได้ง่ายขึ้นค่ะ ส่วนจะมึนเมามากน้อยแค่ไหนเนี่ยเขาบอกว่าขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยค่ะ ทั้งน้ำหนักตัวการแพ้ความเคยชินกับสาร ที เอช ซี จะว่าไปแล้วก็เหมือนทานเหล้านะคะ บางคนคออ่อนรู้สึกไว บางคนสายแข็งไม่รู้สึกอะไรเลย แต่ที่แน่ๆ กินกัญชาไม่เมาเหมือนเสพกัญชาแน่นอนค่ะ อะไรพี่ลองกินอันนี้
อันนี้มันเพิ่ง
ไม่สด
มันมากับลาบหมู
มันมากับลาบหมู
มากับลาบหมูพีกินไม่ได้อ่านี่ไงพีชจากใบเหลียง
ไหนจากใบเหลียงเหรอ่ะ
อ่า
เอออันนี้เป็นไข่กินได้
เดี๋ยวลองดูนะครับ
เอ๊ะเดี๋ยวพีทวันนี้มีทำงานต่อวะที่ออฟฟิศ
มีครับแม่ ขอขอลองหน่อยนึง
อืม
ทีแรกฉีกทีแรกฉีกตอนนี้เหมาละ
เหมาหมดเลยว่ะเฮ้ย
เหมาแล้วเหมาแล้ว
เหมาละ
แล้วน้องก็เอาใบกัญชาไปหมดเลย ไม่มันมีอยู่ในนี้ด้วยค่ะ
ใช่ครับ เคยกินแต่ข้าวยำไก่แซ่บ
ข้าวเหนียว
ข้นมาก
เหนียวคนมาก
เขายำทั่วไป
ใช่ ก็จะเหมือนข้าวยำทั่วไป แต่ว่าไอ้แบบเห็นไหมมันจะมีใบเขียวๆเล็กๆที่ ที่เราตักขึ้นมา
อืม
เห็นปะใบเขียวๆพยายามยีให้มันแยกๆกันนะคะ
นี่ฮะ
เดี๋ยวมันจะเข้มข้นเกินไป กลัวมันจะเจ้มจนเจ้มจนไปนิดนึง
นี่อะไรเหรอ
ข้าวยำเป็นอาหารใต้อะน้องพีทหนูไม่เคยกินได้ไง
เพราะว่าน้องพีเป็น
มุสลิมแต่ไม่ใช่
เขามี
เป็นมุสลิม
คนใต้
ถั่วงอก
แต่
ผมไม่กินถั่วงอก
เราสามารถ พี่ก็ไม่กินแต่เราสามารถเขี่ยถั่วงอกออกได้ไงน้อง
อ่า
อืมเห็นไหมใบเส้นๆเขียวๆเนี่ยคือกัญชา
อืม
อืมค่ะ
แม่ลอง
ลองดูที่พอมัวแต่ถ่ายก็จะแบบว่า
อืมอร่อย
ได้กินทีหลังคนอื่น
ไม่เป็นไรเราสั่ง
อีกชุดหนึ่งทั้งหมด
ชุดหนึ่ง
อร่อย เคยไปกินข้าวยำแล้วข้าวยำข้อดีคือกินแล้วมันสดชื่น
ใช่
แต่อันเนี้ย ไม่รู้ทำไมมีความรู้สึกว่ามันอร่อยกว่าปกติ
อย่าเพิ่งขำอย่าอย่าปล่อยขำ
ยิ้มมันยิ้มยิ้มเนี่ยพี่
ยังไงวะ บอกว่าอย่าจุดไงพิษ อย่าชวนขำกันลูก
ไม่ มันไม่ได้เกี่ยวกับไอ้นี่มันไม่ได้เกี่ยวกับกัญชาแค่ขำเฉยๆว่าแบบเออมันก็อร่อยดีเนาะไม่น่าเชื่อ
มัน
ข้าวยำมันมีความหอมมากขึ้นแล้วบางทีเรามีความรู้สึกว่าข้าวยำรสมันจะเปรี้ยวแล้วก็เค็มโดดเลยพอมันมีกัญชา
ใช่ ใช่แต่อันนี้มันมัน
มัน
รู้สึกมันละมุนเออ
ละมุน ใช่
อืม
แล้วกลิ่นดีอันนี้แบบชัดเลยคือกลิ่นดีใช่
อืม อันนี้ชอบอันนี้อร่อย <laughs> ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับกัญชาที่กินไปแค่แบบเอออร่อยเฉยๆเออ
เราชอบ
เขาบอกว่าใบสดจะ <laughs> หรรษามากกว่ารู้สึกกว่า
รู้สึกกว่าหันษาหันษา
อันนี้ลาบลาบหมูใส่กัญชา เราจะไม่ยอมขำคนเดียวนะ <laughs> เราต้องมีเพื่อนด้วย
แบ่งปันรอยยิ้ม
แบ่งปันรอยยิ้มเหมือนเรียกว่าน่ารักเลย มาค่ะ
ชน
เหมือนกินมันผักแก้มมากกว่าค่ะอืมแล้ว
แต่มัน มันจะมีแบบมันจะรู้สึกกว่าตอนอยู่ในต้นอ่ะ
ไหนรู้สึกทันทีว่าแบบผ่อนคลายเนาะแต่พอกินไปอ่ะเพิ่งรู้ว่าสัมผัสของใบที่สดน่ะมันเหมือนมันมีหนามเล็กๆ
จะ
มันแบบ
เนาะ
สาก
ใช่มันจะ
มันจะสักๆเหมือนลิ้น
ใช่
อ่า
แมวเออ
สากแอบสากๆนิดนึง
เขียวหวาน
แต่ว่า
โอ้
เป็นผัก
นี่นะครับ
ข้นด้วยนะข้นผักเลย
สุดยอดเดี๋ยวขออันนี้วางเรากินคู่กับโรตีนะครับ สโลแกนของกัญชานะครับกินกับอะไรก็อร่อยกินกับอะไรก็เข้ากัน นี่ครับ อืม อร่อยมาก แล้วก็ เผ็ดด้วย
เห็นด้วย มันมันต่างกันไหมอะน้องพีทเพราะว่าอย่างอย่างอันเนี้ยมันคือการแค่คลุกไวๆถูกปะอันเนี้ยคือเป็นใบสด
ครับ
อย่างอันนู้นคือทอดกรอบแล้วอยากรู้ว่าที่เป็นใบสดกับที่แบบมันอยู่ในแกงแล้วอะ
อยู่ในแกงนี่เราจะไม่ค่อยรู้สึกถึง
กลิ่น
อ่ากลิ่น มากมากกว่าใบสด
กลิ่นความฝาดความขมความเจือนอย่างเงี้ยไม่ค่อยรู้สึก
ใช่แต่จะมีอ่าในเรื่องของความหวานเนี่ย เข้ามาพ่วงตอนท้าย
แล้วมันหอมมากอะคือเรารู้สึกว่าพอกินพวกที่แบบเขาเขาเรียกนะเขาแบบผ่านความร้อนมาแล้วอะมันหอมแล้วมันทำให้มีความแบบละมุนลิ้นอะ
แล้วอยาก อยากบอกว่าโรตีที่นี่นุ่มมาก
ต้องโดนแล้วค่ะ
นี่ลองลองดูครับอร่อยมากพี่
ต้องโดนแล้วล่ะ อันนี้ก็เป็นใบกัญชาเช่นกันแต่ว่าโอ้เยอะมาก
เยอะมาก
ออกหวานหวานละมุน
อืม อืมอร่อยอะ
อ๋อเขาถึงได้ชื่อว่าเขียวหวานเนาะ
รอรอรออยู่ใหญ่อะรออยู่ใหญ่
รออยู่ใหญ่จัดไปสิฮะ
ต้องไปครับ
กลัวเจอลูกโดดเหมือนพีท วิ
ไม่เผ็ดนะ
อุ้ยแต่ texture โรตีดี
พี่ปอพี่ปอใช่พี่ปอใส่
ทั้งห่อทั้งห่อ
มันต้องมาหมดอะพีทมันจะเยอะไป
มาไปดิ
ไปมาหมดแล้วก็ค่อยค่อยดึงออกได้เลย
เดียว
ไปเลย
ค่ะค่ะไม่ได้แบบจริงเหรอ
ไปเลยทั้งอันเลย
ทุกคนใจเย็นๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขออนุญาตนะ
เขียนเขียนโครงการเสร็จยัง
เนี่ยปอวางนี่แล้วก็เราซ่อมตักเลย
โกงหมดแล้วโกงหมดแล้ว
เอ้ยพี่ท็อปพีทเขียนโครงการเสร็จแล้วกินได้
เฮ้ยแต่ปัตตานีเราฉีดนานไงเรา
ก็ไปโทรไปแล้วก็ขำไป
โทรไปโทรไปสวัสดีค่ะ
เนี่ย
<laughs> ขอประสานงาน
โหน่ากินมาก
เป็นไงคะ
หืมมีเสียงมีเสียงหืม
หืมหืม
ละมุน มันจะไปหวานปลายๆนะ
ไม่แต่มันไม่ได้เป็นหวานเขาเรียกอะไรนะคะ มันไม่ได้หวานเหมือนหวานน้ำตาลนะ
มันไม่ได้หวานโดดใช่
มันไม่ได้หวานเหมือนหวานน้ำตาลมันจะหวานแบบรู้เลยว่ากินน้ำตาลแต่อันนี้เหมือนมันเป็นเหมือนเหมือนหญ้าหวานอะค่อยๆหวาน
ใช่ใช่ อืมอืม หวานแบบต้มใช่ใช่
หวานเล็กๆมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม
นี่เลย อันนี้กินเลยอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะ
อันนี้ละมุนมาก
เมี่ยง
เป็นเมี่ยงเป็นออเดิร์ฟ
เมี่ยง
อ่ะ
เมี่ยงปลากระพง
ออเดิร์ฟจะมากลางจะหลังอยู่แล้ว
แต่มากลางลืมแล้วกินยังไงอะ
กินกับใบเลยไหม
กินกินทั้งอันอย่างเงี้ยเลยเหรอ
เฮ้ย
โหแล้วคำมันใหญ่มากอะจะกินหมดไหมอะ
โอ้ ตัดตัดแบ่งก็ได้มั้ง
คือเราเคยกินเมี่ยงใช่ไหมคะ อันนี้มันเหมือนแบบเป็นเมี่ยง แต่ว่าเมี่ยงเขาก็จะมีใบชะพูเนาะ ปกติมีมะพร้าวแห้งนั่นนู่นนี่ แต่ว่าเห็นไหมคะ มีแฉกๆมาด้วย เมี่ยงใบกัญชา ทำไมฉันกินใบสดเยอะมากเลยอ่ะ ฉันจะกลับไปออฟฟิศแล้วฉันจะขำไหมอ่ะ ไม่ใช่ช่วงนี้แบบทุก
ชนะ
มีอะไรก็แจ้งวันนี้เลย
คน take advantage นะ เออ พี่ครับผมทำกล้องตกไม่เป็นไร <laughs> อันนี้ไม่เอานะ
จะเผ็ด
เครื่องมาไม่ไหว
อร่อยอ่ะ เป็นใบสดที่ พอมันกินกับใบชะพูอ่ะ มันไม่ขมนะทุกคน แต่ตอนนี้กลายเป็นว่ากัญชารสชาติไม่หวานแล้วอ่ะ เออมันแปลกมาก เหมือนพอต้มแล้วจะหวาน แต่ถ้าเป็นใบสดไม่หวาน
เออ เป็นเป็นเพราะอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน ประหลาดดีค่ะ
อาจจะแบบเพราะว่าโดนความร้อนบ้างโดนความร้อนแล้ว
อืม
รักษามันออก
ไม่อ่าอะไรแบบนี้ไหม
อืม อืมนี่ของกินเล่นเหมือนกันใช่ไหมอันนี้ก็ของกินเล่น เดี๋ยวให้พีทกับปอลองชิมดูค่ะ
ใช่ครับ อ่ะเดี๋ยวลอง
กินน้ำมันรู้สึกมึนมันหัวเหมือนกันนะ มันแล้วพี่จะหัวเราะทำไมพี่ไม่ได้ขำอะไรนะพี่ขำพีทอะ
อ่ะสะเดาตามเข้ามารูดรูดไปรูดก้านออกมา
คุณซาดาบอกมันขม
อืม
อืม
แล้ว
โดนน้ำ
น้ำปลาหวานปกติมันก็จะหวานอยู่แล้ว แต่พอมันมีความหวานจากกัญชาเข้าไปอีก
อืม
มันจะหวานเรื่อยๆคล้ายๆอันนี้คือหวานออกืมาเรื่อยๆ
อ ม
ละมุนละมุน
เรื่อยๆเรื่อย
ใช่ หลายๆคนสงสัยว่า เอ้าใบกัญชาอยู่ไหนใช่ไหมคะ เขาต้มไปพร้อมกับน้ำปลาหวานค่ะ
ๆไปกัน เคี่ยวไปกับน้ำปลาหวาน
เออ
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะไม่ได้มีตัวของใบกัญชาที่เห็นชัด แต่ว่า มันเคี่ยวอยู่กับน้ำปลาหวานอยู่แล้ว
มีใช่มีส่วนผสม
ใช่
เสร็จแล้วก็กินอันนี้กับอันนี้พร้อมกัน
เอากุ้งเข้าก่อน
กินกุ้งก่อนค่ะ
อ่ะดูวิธีการกินก่อน
เดี๋ยวไปก่อนได้ไหม
หืม
รูดอ่ะสะเดาเข้าครับ รูดออกกิน
เป็นยังไงบ้างขอลอง
กับน้ำกับ
อร่อย มันจะหัวเราะทำไมก็ไม่รู้ เห็นมันหัวเราะก็หัวเราะตามอ่ะ อุปทานหมู่ชัดๆ
น้ำปลาหวานร้านนี้มันสุดยอดแล้ว
<laughs> ก็นี่ไงเขาบอกว่าจริงๆบางร้านเนี่ยที่แบบโอ้โหคนเด็ดๆตามกันตึมมาเพราะว่ามีส่วนผสมลับค่ะ
อืม
จริงๆพี่
เดี๋ยวลองกินเดี๋ยวลองกินตัวน้ำปลาหวานเปล่าๆดูนะ
อยากซดเพียวๆเลยอ่ะน้ำปลาหวาน
มัน
ไม่ได้ไม่ได้ต้องมีสะเดา
นะฮะดูนะครับน้ำปลาหวานเพียว โหยังเด็ดพี่
เนี่ยอย่างอันเนี้ยคือน้ำดื่มใช่ป่ะเขาบอกว่ามีน้ำลำไยที่ต้มพร้อมกับใบกัญชา มันจะไม่เหมือนน้ำลำไยไม่รู้เห็นหรือเปล่าคือมันจะมีแบบเขียวๆนิดๆเหมือนใบเตยแต่จริงๆไม่ใช่น้ำใบเตยใส่กัญชาไป
อ่าทีแรกนึกว่าใบเตย
กินแล้วไม่ได้รู้สึกถึงแบบความขมหรือกลิ่นของกัญชาแต่มันมีความหวานแบบหวานละมุนเรื่อยๆตอนที่ชอบมากคือกินสักพักเริ่มเหมือนคลายเมื่อยตอนแรกมาปวดหลังมากตอนนี้หายปวดหลังแล้ว เอาจริงๆจำได้ว่าเขาบอกว่าตอนที่อยู่ที่อัมสเตอร์ดัมอ่ะเขาบอกว่าบางคนพอเมื่อยมากๆอย่างเงี้ย เขาก็จะเหมือนกับ กินพวกบราวนี่กัญชานั่นนู่นนี่อย่างเงี้ยกินแล้วก็จะช่วยเหมือนแบบคลายกล้ามเนื้อเออตอนนี้เราชิมทุกเมนูแล้วทุกคน
คลายความเมื่อยล้า
ครับ
สามคนแต่มีอยู่คนนึงไม่ได้ชิมตอนนี้เขาน่าหงุดหงิดมากแล้วเนาะ
แบบเริ่มแบบ
งั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวผมขอเดี๋ยวช่วยถ่ายให้
หน้าเมื่อยหน้าเมื่อย
ได้อะ
ให้ลองลองให้
เดี๋ยวพักให้พี่ตากล้องมาทานบ้างมา
อ่า เดี๋ยวให้ให้ตากล้องลองทาน
เขาบอกว่าเรากินไม่หมดหรอกอย่าอย่าดูถูกมีคนนี้คนเดียวหมด
แล้วมากันกี่คนนะถ้าเกิดอย่างเงี้ยครับ
คือเหมือนเขาเขาก็มาลองอย่างนี้ใช่ไหม
ถ้าอย่างนี้เขาสั่งกันกี่คนนะพี่
ก็จะมาสี่ถึงห้าคนค่ะ
นี่ไง
สี่ถึงห้าคน
เห็นไหมแล้วมันไม่ได้ทำให้ขำอะไรแกทำฉันขำ
ปั่นเองไง
แกปั่น
เมื่อกี้มันเพลินนะ
ไม่แล้วจะหัวเราะทำไมอ่ะ อันนี้ก็เป็นคนหัวเราะง่ายอ่ะ
แล้วก็ขำกันอยู่สองคน
ไม่มันเหมือนอุปทานหมู่อะพอเห็นพี่หัวเราะก็จะพี่หัวเราะอะไรแล้วก็ขำ
ขอ <coughs> เดี๋ยวถ่ายให้
บ้างสิ
อ่ามาให้พี่ท็อปมาลองมา
มา นี่พี่ท็อปมานั่งนี่เลย
เห็นคนอื่นเขาทานกันมาเห็นเราสามคนทานกันมาสักพักแล้วคิดว่าจะเป็นยังไงคะสู้ไหวไหมคะ
เบะแรงมาก
ธรรมดามากเลยครับ
คิด คิดว่ารสชาติจะเป็นยังไงคะ
น่าจะอร่อยเพราะดูจากสีหน้าแต่ละคนที่กินเข้าไปเนี่ยโห
น่าจะอร่อย รสชาติ
กินไปยิ้มไปหัวเราะไป
อ่ะงั้นกินใบสดก่อนเลยเขาบอกว่าใบสดจะได้ผลดีสุดค่ะ
ใช่เหรอ
จะได้บอกไงเพราะว่าเป็นคนอธิบายรสชาติอร่อยไง
โชว์หนะครับ โชว์นะครับ
จริงๆจริงๆมันเป็นใบใหญ่แล้ว แต่ว่าเขาก็เด็ดกันไปหมดแล้วนะฮะมันตกมาถึงผมแค่สามใบ นะ เดี๋ยวต้องเก็บไว้ดีๆ
แค่นี้ก็ขับแล้วพี่
<laughs> จริงๆ
เก็บไว้ให้ดีๆฮะ อืม เริ่มจากใบเล็กๆก่อนนะฮะ
เป็นไงครับ
ใบเล็กๆไม่ค่อยรู้สึก
อันนี้กินใบสดใช่ไหมคะ
มันจะเขียวๆ
เขียวๆใช่ไหม
อืม มันจะเขียวๆ
เหมือนกินผักปะ
คือมันกินผักทั่วไปมันจะเขียวๆธรรมดา
อ่า
ไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบรู้สึกอะไรมาก
ทีนี้ทีนี้ลองกินที่แบบเป็นกรอบๆแบบเนี้ย
อ่า
ปออะไรนะอันนี้นะลาบนะไข่เจียวมะ
อืม ไม่ได้รู้สึกอะไร
เหมือนยำผักบุ้งกรอบ
แต่อาหารรสชาติร้านนี้เขาอร่อยอยู่แล้ว
อร่อยมาก
อืม รสชาติอาหารอร่อยอยู่แล้ว บวกกับความเป็นเป็นกัญชาน่าจะทำให้ละมุนขึ้น
อืม อืมเหมือนกัญชามัน มันอยู่ในอาหารแต่ละอย่างก็รสชาติไม่เหมือนกันนะทุกคน
อ่า
ถ้าเป็นใบใบแบบใบสดที่เรากินมันจะเป็นฝาดฝาดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
มันจะเขียวๆ มันกลิ่นเขียวๆของผักทั่วไปนี่แหละ ข้าวยำสดชื่นมาก
มันแต่ข้าวยำกินมันสดชื่นอยู่แล้วแต่พอใส่ใบกัญชารู้สึกแบบ
มันละมุน
เออมันละมุนเหมือนมันเป็นตัวช่วยเพิ่มความละมุนมะ
อืม
เหมือนมันไม่กลมกล่อมป่ะคะ
ทำอ่าทำให้กลมกล่อม ใบเดียวไม่พอขอสองใบนะฮะ สมุนไพรต้มไก่เนี่ยมันทำให้หอมแล้วมันจะขับกลิ่นของ เครื่องที่ใส่มาในต้มต้มอันนี้คือต้มยำใช่ไหมมันคือเครื่องต้มยำมันจะเด่น
มันเหมือนเป็นผงชูรสธรรมชาติป่ะคะอืม
อ่าใช่ฮะทำให้รับรสได้ดีขึ้น
คือถ้าด้วยตัวของมันเองอ่ะมันไม่ได้หอมมันไม่ได้หวานมันไม่ได้รสชาติดีแต่พอไปผสมอยู่อย่างอื่นอ่ะมันเป็นตัวที่ช่วยเสริมให้รสอื่นๆแล้วก็ส่วนผสมสมุนไพรอื่นๆมันดีขึ้นเนาะ
อืม ครับ
เอออร่อยดีอ่ะ
เอาอีกสักใบนะ
<laughs>
เนี่ยใบใบที่เห็นในลาบไม่รู้น้องพีเห็นหรือเปล่า
นี่ไง
ใบที่เห็นในลาบก็คือเป็นพวกเนี้ยมันคือหยักขอบของใบกัญชา
อืม
แสดงว่าเขาโรยไว้ จากลาบที่เขาจะโรย
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งเขาก็โรยใบกัญชาแทน
โอ้ยลาบนี้ไม่ใช่ผักชีฝรั่งเนาะเป็นผักชีกัญชาอร่อยเชียว
อืม
เป็นไงคะ
พี่ท็อปจริงจังมากเลย
จริงจังมาก มันไม่ได้มีกลิ่นหอมของผักชีฝรั่งมามาบังรสของพวกข้าวคั่วของอะไรคือรสชาติมันจะไม่ได้แบบโดดขนาดนั้นมันจะละมุนไปหมดเลยอย่างเงี้ยเออดี
อืม ของลาบครับ โอ้เด็ดเลย
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าที่นี่เขาทำอาหารอร่อยหรือว่าที่กัญชาด้วยเนาะอืม
อืม
นัวมันเออใช่เนาะต้องเรียกนัวเนาะพี่ท็อปแบบ
นัวนัวเขียวไข่กาเนี่ยต้องบอกเลยว่า
อืม
เป็นร้านที่อร่อยอยู่แล้วนะ คือรสชาติรสชาติอาหารดี ถ้าเพื่อนๆรักสมุนไพรไทยอยากสนับสนับสนุนเกษตรกรไทยนะฮะต้องมาที่นี่ฮะบรรยากาศดีมาก
ร้านน่ารัก
ร้านน่ารักอาหารอร่อย เนี่ยอย่างเงี้ย ขาดได้ยังไงไม่ได้อืม
หยิบใบเหลียงให้หน่อยสิคะ
อร่อยมาก
ชอบนะเนี่ยเห็นไหมงั้นเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนเนาะมา เรากินข้าวเรากินอาหารคาวกันเสร็จแล้วค่ะทุกคน
ใช่
ครับ
ฉะนั้นเราก็ต้องต่อของหวาน
ใช่ของหวานก็มีต้องบอกว่าจริงๆถ้ากัญชาทำทำเป็นอาหารคาวอ่ะน่าจะมีแต่ในไทยที่กูเห็นแต่ว่าอย่างบราวนี่กับชีสเค้กอ่ะตอนอยู่ยุโรปมีเยอะมากอืม
มีที่อื่นด้วยใช่ไหมคะเห็นบางที่ก็มีทำเป็นแบบลูกอมอะไรอย่างงี้ด้วย
อืม ใช่ๆอย่างตอนไปอัมสเตอร์ดัมคือแบบบราวนี่บราวนี่กัญชาชีสเค้กกัญชาลูกอมกัญชาหมากฝรั่งกัญชาเป็นเมืองกัญชาไปเลยเออกินด้วยจะได้รู้ว่ามันอร่อยไหม นี่เป็นเค้กบราวนี่เนาะนี่ ไม่มีกลิ่นกัญชานะ
ไม่รู้สึกใช่ไหม
คำที่สองเฉยเลย
อืม
มันอร่อย ช็อกโกแลตมันเข้มข้นมาก
ใช่
แล้วมันฉ่ำ มันไม่ใช่เนื้อแบบเนื้อแป้งนะคะ มันเป็นเนื้อแบบหนักๆแน่นๆนุ่มมากเลย ตอนแรกมีคนไม่อยากกินทุกคนน้องพีช ตอนหลังก็เห็นเราอร่อยแล้วก็เลยแบบอุ๊ยชิมบ้างชิมบ้าง
ชี
บราวนี่จะเข้มข้นมากอะแต่ว่าเหมือนชีสเค้กมันจะมีความ
ช็อกโกแลต
นุ่มฟูละมุนแล้วก็ หอมหวานหอมวานิลลามากกว่า สรุปว่าการที่เราสี่คนมากินกัญชาวันนี้ ไม่มีใครเมาแม้แต่คนเดียวเลยค่ะ แต่ที่เห็นชัดที่สุดนะคะก็คือกินเยอะกินเกลี้ยง หมดทุกจานจริงๆค่ะ เป็นไปได้นะคะว่ากัญชาเนี่ยจะช่วยชูรสอาหารจริงๆ ใครเป็นผู้รู้ด้านนี้ก็ลองมาแบ่งปันความรู้กันได้นะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ